สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ AwayG Shop อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวโปรแกรมไม้ดูดหัวนะครับ ก็เป็นตัวที่อัปเดตบายพาสมาแล้วเนาะ ก็วิธีใช้งานเนี่ยเหมือนกันทุกเซิร์ฟเลยนะครับ ทั้งเซิร์ฟที่มีกันโปรแล้วก็ไม่มีกันโปรนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการดูกันโปรด้วยนะครับ ผมจะยกตัวอย่างเช่น Star Commu แล้วกันนะครับ วิธีใช้เนี่ยก็เหมือนกันทุกเซิร์ฟเนาะ ผมจะยกตัวอย่างเป็นเซิร์ฟนี้แล้วกันนะครับ แต่อันนี้มันไม่มีกันโปรนะ ก็กดเข้าเกมไปได้เลยนะครับ ปุ๊บ กดทีรอบหนึ่งนะครับ ก็ทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมาได้เลยนะครับผม หลังจากที่ดีแล้วเนาะ ปุ๊บ ได้หน้านี้แล้วก็เอาคีย์มาใส่ได้เลยนะครับผม ก็คีย์มาวาง แล้วก็ enter ครับ แล้วก็จะได้แบบนี้นะครับผม จะมีหน้าต่างให้กดโอเคนะครับ แล้วก็ไปกดหน้าเพลงนะครับผม ย้ำนะครับ ใช้งานแบบนี้ทุกเซิร์ฟนะครับผม ทั้งเซิร์ฟที่มีกันโปรแล้วก็ไม่มีกันโปรนะครับ รอนะครับผม รอมันขึ้นหน้าเพลงเนาะ ปึ๊บ โอเคครับ พอมาหน้าเพลงแล้วให้เรากดโอเคนะครับ ปึ๊บ แล้วก็รอมันสแกนครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ครับ success นะครับผม ที่มันขึ้นสีแดงๆก็คือเซิร์ฟนี้มันไม่มีกันโปรเนาะ มันก็เลยไม่เจอนะครับ ถ้าเซิร์ฟไหนที่มีกันโปรเนี่ยจะขึ้นสีเขียวนะครับผม แล้วก็รอนะครับผม สำหรับวิธีใช้งานเนี่ยเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับผม แค่เพิ่มบายพาสเข้ามาเนาะ ง่ายๆนะครับ แล้วก็รอนะครับ อ่ะ พอมาถึงหน้าเกมแล้วเราก็เลือกโหมดได้เลยนะครับผม ปึ๊บ โอ้โห เสียงฟ้า อ่ะ เลือกโหมดได้เลยนะครับ ก็ toggle นะครับ ก็คือปิดเปิดนะครับ hold ก็คือกดค้างเพื่อใช้งานนะครับผม ก็ผมจะเล่นเป็น hold แล้วกันนะครับ แล้วก็ hold นี่ก็คือหัวไม่ลอยนะครับผม โหมดแรกก็คือหัวลอยนะครับ โหมดที่สองก็คือหัวไม่ลอยเนาะ ผมจะเล่นเป็นโหมดสองให้ดูแล้วกันครับ แล้วก็กดสอง enter ครับ แล้วก็จะมีระดับให้เลือกนะครับผม ก็คือมี low medium high นะครับ medium ก็น่าจะเนียนที่สุดนะครับผม low ก็เนียนเหมือนกันนะครับ high ก็คือโหดสุดนะครับผม ก็ผมจะใช้เป็น medium แล้วกันครับ ก็กดสองแล้วก็ enter ครับ ปึ๊บ แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับผม ไม่นานเนาะ พอถึงหน้านี้ใช่ไหมครับ เราก็เลือกปุ่มที่ต้องการใช้งานได้เลยครับ ว่าเราจะเอาปุ่มไหนเป็นปุ่มปิดเปิดครับ ก็ผมจะเอาเป็นตัว F แล้วกันนะครับ ก็ใส่ F แบบนี้นะครับ แล้วก็กด enter แล้วก็ enjoy your game use my cheat นะครับ ก็คือได้แล้วเนาะ ประมาณนี้เลยครับผมวิธีใช้เนาะ เนี่ยเหมือนเดิมครับ ติดแล้วนะครับ แค่นี้เลย โอเคครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ โหมด medium นะครับผมก็หัวไม่ลอยนะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองส
เนี่ยครับเห็นไหม ก็ไม่ลอยนะครับผมตีเสร็จแล้วก็กดปล่อยนะครับมันก็จะไม่ลอยนะครับผมประมาณนี้เลยครับโปรแกรมนะครับ ก็ความโหดในการคีย์เนี่ยก็อยู่ที่เราปรับเลยเนาะ ง่ายๆเลยครับ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย อันนี้มีเดียมครับเนี่ยตายรัวๆเนี่ย เนี่ยเวลาตายก็ไม่ลอยเห็นไหมครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผม อันนี้หมดมีเดียมนะก็ไปลองเล่นกันดูได้เลยนะครับเนี่ย คีย์ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับผมอัปเดตให้แล้วเนาะ ก็เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะเล่นให้ดูแล้วกันนะครับประเทศที่มันมีกันโปรเนาะ ก็สามารถใช้ได้จริงแน่นอนนะครับ เนี่ย เนี่ย ยืนหนึ่งอ่ะไอ้เหี้ยมีโปรแล้วยืนหนึ่งอ่ะ เนี่ย ตบได้หมดนะครับเนี่ย ตบได้หมด เนี่ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมีโปรยืนหนึ่ง <laughs> เอาตีบก็ตาย เอาตาย โอเคครับผมก็จะมาสอนวิธีการดูกันโปรกันนะครับ ก็ว่าเซิร์ฟไหนมันกันบ้างนะครับผมก็กดมาที่เซิร์ฟนะครับแล้วก็กดตรงนี้ครับ show all resource นะครับ พิมพ์ว่า แซด ซี นะครับเนี่ยถ้าไม่เจอก็คือไม่มีนะครับ ก็อย่างเช่นเซิร์ฟที่จะมีก็จะเป็นบูบูนะครับเนี่ย พิมพ์คำว่า แซด ซี นะครับเนี่ยก็จะเจอนะครับ ตัวกันโปร แซด ซี anti hitbox ตัวนี้นะครับผม ก็คือกันไม้ดูดหัวเนาะ ก็ผมจะ test ให้ดูเลยกันนะครับว่าไอตัวบายพาสเนี่ยมันใช้ได้จริงเนาะไม่โดนแบน auto หรือโดนอะไรนะครับ ไปดูกันเลย loading connect อ่ะมาแล้วโอเคครับหน้าหน้าเพลงนะครับกดโอเค ปึ๊บแบบนี้นะครับ ก็เนี่ยจะขึ้น success นะครับเนี่ย bypass anti cheat นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับวิธี bypass เนาะ โอเคครับมาในประเทศแล้วเนาะก็มาดูตัวโปรกันเลยนะครับผมว่าใช้ได้จริง ก็จะใช้เป็นโหมดสองแล้วกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ อ่าอันนี้เป็น high แล้วกันนะครับ high มันก็จะแบบตีโหดหน่อยนะครับผม ปุ๊บ F นะครับปุ๊บ อ่ะเนี่ย เนี่ยนะครับก็ติดนะครับเห็นไหม ติดปกติเลยนะครับ เนี่ยครับก็ไม่โดนอะไรเนาะเห็นไหม ปกติมันจะมีแจ้งตรงแจ้งเตือนแอดมินอะไรของมันไม่รู้นะครับก็อันนี้ก็ปกติเลยนะครับผม เนี่ย ประเทศที่นี่ไม้มันไม่ค่อยคีนะครับผม มันก็จะไม่เหมือนประเทศที่มันไม้คีร้อยอะ ไม้มันคีไม่ค่อยดีอะไอ้เหี้ย อ่ะก็ชี้ได้อยู่ เนี่ยเอาตีหลังตายเห็นไหมก็ใช้ได้จริงนะครับเนี่ยก็หัวไม่ลอยด้วยเห็นไหมอันนี้โหมดไฮนะครับ ก็แนะนำว่าตีตายแล้วกดปล่อยนะครับผมจะเนียน เนี่ย เอาตีหลังตายเห็นไหม เนี่ยครับถ้าไม้มันขี้ก็ตายร้อยอ่ะไอ้เหี้ย อันนี้ไม้ไม่ค่อยขี้เนาะ เนี่ย ตายเนี่ยก็ประมาณนี้เลยครับผมโปรแกรมนี้เนาะ